เจ้าของเรื่องในวันนี้เธอชื่อว่าคุณมินครับ ปัจจุบันนะครับคุณมินเธอทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง เป็นงานแนวบริการลูกค้าครับคุณผู้ฟัง เป็นคอลเซ็นเตอร์ที่ให้ข้อมูลต่างๆ ไม่ใช่มิจจี้นะ ไม่ใช่คอลเซ็นเตอร์แบบที่เป็นข่าวอยู่ การทำงานเนี่ยมันจะมีเป็นการแบ่งกะใช่ไหม มันจะมีเช้า มีบ่าย มีดึก ในช่วงตอนที่ทำงานใหม่ๆเนี่ยคุณมินเธอก็ทำงานอยู่ในกะเช้าทุกอย่างปกติดี ทั่วไปนะเธอจะได้ทำงานวนอยู่แค่2กะ นั่นก็คือกะเช้ากับกะบ่ายครับ เพื่อนร่วมงานทุกคนก็สนิทสนมกันพอสมควร ทำให้บรรยากาศในการทำงานมันชิลมากๆ เป็นบรรยากาศการทำงานแบบที่คุณมินเธอโอเค จนกระทั่งวันหนึ่งมันมีการประกาศจากทางบอร์ดบริหารเกี่ยวกับการเปลี่ยนผังการทำงานใหม่ ไม่นานนักมันก็มีรายชื่อออกมา ปรากฏว่าคุณมินเธอถูกโยกย้ายไปทำงานกะกลางคืนแทน แล้วก็มีพนักงานบางส่วนถูกทายออกด้วยนะครับ มีบางส่วนถูกจ้างออกก็มีเหมือนกัน พอย้ายมากะดึกเนี่ย คุณมินเธอก็ได้เจอกับพนักงานคนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่แอน พี่แอนเธอเป็นพนักงานรุ่นพี่ที่ทำงานครับ แล้วก็ทำงานกะดึกมานานแล้ว แรกๆตัวเธอเองก็พยายามปรับตัวเข้ากับระบบงานในช่วงกลางคืนนะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะแตกต่างกับกะเช้ากับกะบ่ายที่คุณมินเธอคุ้นเคยมากๆเลย ปัญหาเนี่ยมันมีอยู่ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอยู่แค่เรื่องงานด้วย ปัญหามันมาอยู่กับคุณมินแล้วก็พี่แอนเนี่ยแหละ คุณมินกับพี่แอนมีสไตล์การทำงานที่ต่างกันสุดขั้วนะครับ พี่แอนเธอจะเป็นคนทำงานเป๊ะแล้วก็เข้มงวดมากๆ เจ้าระเบียบสุดๆ ตรงจุดนี้ถือว่าเป็นส่วนดีนะครับ แต่พอมาเจอกับคุณมินที่ทำงานด้วยกัน ตัวคุณมินเองเธอจะมีนิสัยการทำงานที่เป็นคนรุ่นใหม่มากๆ คือเน้นความยืดหยุ่น เน้นทำงานให้เสร็จตรงตามเวลา โดยในระหว่างเวลาทำงานมันก็มีบ้างครับ มีคุยเล่นบ้าง แอบแวบไปเล่นมือถือบ้าง แต่กับพี่แอนเนี่ยไม่ได้เลย เพราะว่าพี่แอนแกจุกจิกมากๆ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆพี่แอนก็ไม่ปล่อยผ่าน จนบางครั้งเนี่ยทำให้ตัวคุณมินเองเธอรู้สึกอึดอัด แล้วก็แน่นอนครับ เวลาพอทำงานร่วมกันทุกคืน มันก็ต้องมีปัญหาบ้าง ในช่วงแรกๆคุณมินเองเธอก็พยายามอดทนนะ แต่พอปัญหามันสะสมไปเรื่อยๆ ตัวเธอเองกับพี่แอนก็มีปัญหากันบ่อยขึ้น มีปากเสียงกันบ่อยขึ้น จนกระทั่งบางครั้งถึงขั้นเสียงดังใส่กันในที่ทำงานเลย ถ้าพูดตรงๆให้เข้าใจง่ายก็คือนับวันทั้งสองคนก็เริ่มจะไม่ถูกกันขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งพอคุณมินเธอรู้ตัวครับว่าการทำงานในกะดึกมันไม่ work สำหรับตัวเอง โดยเฉพาะการทำงานร่วมกับพี่แอนเนี่ยเริ่มจะทนไม่ไหวแล้ว ตัวเธอก็เริ่มมองหาทางออก เธอขอย้ายกลับไปกะเช้าเหมือนเดิมนะ เพราะว่าอย่างน้อยเลยก็มีเพื่อนร่วมงานที่คุ้นเคย บรรยากาศก็ไม่อึดอัดเท่านี้ด้วย แต่พอเธอแจ้งหัวหน้าไป หัวหน้าดันกลับตอบมาว่าตอนนี้เวลาทำงานของกะเช้าตารางมันเต็มหมดแล้ว ไม่มีช่องให้คุณมีนสามารถย้ายกลับไปได้เลย ทางเลือกเดียวเนี่ยก็คืออดทนอยู่กะดึกต่อไป จนกว่าไอ้กะเช้ากับกะบ่ายจะมีตำแหน่งว่าง ซึ่งพอเธอได้คำตอบแบบนั้นครับเธอเองก็หงุดหงิดทั้งเครียดด้วย เพราะว่าถ้าย้ายไม่ได้มันก็เท่ากับว่าตัวเธอเองจำเป็นจะต้องเจอพี่แอนทุกคืนแล้วก็ต้องทะเลาะกันแบบนี้ต่อไป เสียทั้งงานการเสียทั้งสุขภาพจิต แล้วมันมีอยู่คืนหนึ่งคุณมินกับพี่แอนมีปากเสียงกันรุนแรงไอ้เรื่องที่ทะเลาะกันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะแต่ว่ามันสะสมมานานใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นเชื้อไฟ พี่แอนเขาตำหนิคุณมินเรื่องวิธีการทำงาน ในขณะที่ตัวคุณมินเองเธอก็มองว่าพี่แอนเอาแต่จับผิดพี่เขาใช้อำนาจของคนที่อยู่มาก่อนมากดดันคุณมินเธอยอมรับนะครับว่าการทะเลาะกันในครั้งนั้นเธอใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงอยู่เธอพูดประมาณว่าถ้ากะนี้ไม่มีพี่แอนอะนะกะนี้คงจะดี ซึ่งพี่แอนที่ได้ฟังคำนี้จากปากคุณมินพี่เขาก็นิ่งไปเลย คือเหมือนกับพี่แกไม่รู้จะตอบอะไรคุณมินดี หลังจากฟังสิ่งที่คุณมินพูดพี่เขาก็เดินออกนอกห้องไปเลย แล้วในวันเดียวกันนั้นนั่นแหละครับมันคือวันเดียวกันกับที่คุณมินตัดสินใจจะลาออกตัวเธอเองปริ้นใบลาออกแล้วก็เขียนตรงนั้นเลยแล้วก็เอาเอกสารการลาออกเนี่ยไปวางไว้ที่โต๊ะหัวหน้าก่อนออกกะ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะในการแจ้งลาออกมันจะมีระยะเวลา30วันใช่ไหม ช่วงนั้นมันเป็นช่วงปลายปีพอดีคุณผู้ฟัง คุณมินเธอก็เลยถือโอกาสใช้สิทธิ์ลาพักร้อนหลังจากไม่ได้ใช้มานาน ตอนนั้นเธอกดสิทธิ์ลาลากยาว1อาทิตย์ เพื่อตัวเธอเองจะได้ไปพักสมองกับครอบครัว เธออยากใช้เวลานี้ตัดขาดจากเรื่องเครียดที่ทำงานให้ได้มากที่สุด คุณมินเธอรู้ดีครับว่าปกติแล้วบริษัทก็มีไลน์กลุ่มสำหรับคุยงานตลอดเวลา ถึงแม้จะลาหยุดมันก็อาจจะมีบ้างเป็นข้อความแจ้งเตือนเข้ามาในไลน์แบบไม่ขาด และเพื่อให้ตัวเธอเองพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ตัวเธอเองก็ปิดแจ้งเตือนไลน์กลุ่มทุกกลุ่มแล้วก็หวังใช้เวลานี้ชาร์จพลังปล่อยวางเรื่องที่ทำงานทั้งหมด ซึ่งหลังจากนั้นครับการกลับมาจากลาพักร้อนเนี่ยคุณมินก็กลับมาทำงานปกตินะพยายามปรับตัวให้เข้ากับบรรยากาศเดิมอีกครั้ง แต่ทันทีที่เดินเข้ามาในห้องพักพนักงานไอ้คำแรกที่เพื่อนร่วมงานเขาถามคุณมินมันกลับทำให้ตัวเธอเองรู้สึกงงมากๆเพราะว่าเพื่อนเขาถามว่ามิน วันนี้ไปงานพี่แอนไหม ในตอนนั้นสมองของเธอพยายามประมวลผลกับสิ่งที่เธอเพิ่งจะได้ยินมา แล้วสิ่งที่เธอรู้หลังจากนั้นมันก็ยิ่งทำให้ตัวเธอเองช็อก คือในระหว่างที่เธอลาพักร้อนพี่แอนเขาประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเสียชีวิตมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ไอ้ข่าวนี้เนี่ยแหละมันทำให้คุณมินใจหายวาบทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วเกินไปจนตัวเธอเองตั้งตัวไม่ทัน และในคืนพรุ่งนี้มันก็จะเป็นคืนสวดวันสุดท้ายแล้วด้วยก่อนที่จะเผาร่างพี่เขาในอีกวันหนึ่ง คุณมินในตอนนั้นเธอช็อกไปเลยทันทีที่เธอได้ยิน ในหัวของเธอตอนนั้นมันย้ำคิดอยู่เพียงแค่ไม่กี่คำถาม คือพี่แอนเสียแล้วเหรอมันเป็นไปได้ยังไง คนที่เธอทะเลาะด้วยอยู่ไม่นานมานี้เนี่ยนะอยู่ๆเสียไปแล้ว แล้วอยู่ๆมาจากไปแบบไม่มีวันกลับเลย คือมันเร็วเกินไปหน่อยครับจนตัวเธอเองไม่สามารถตั้งตัวได้ทัน ซึ่งถึงเธอเองจะไม่ค่อยถูกกับพี่แอน แต่พี่เขาก็เป็นคนที่คุณมินเจอมาตลอดทุกคืน ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ไอ้คำพูดสุดท้ายที่เธอพูดกับพี่เขาก่อนที่เธอจะหยุดงานมันก็ยังดังอยู่ในหัว ถ้าพี่ไม่อยู่กะนี้ก็คงจะดีกว่านี้ ในตอนนั้นคุณมินเธอบอกว่าเธอพูดออกไปด้วยอารมณ์โมโห จนลืมคิดไปเลยครับว่าคำพูดมันร้ายแรงขนาดไหน และถึงแม้เรื่องของพี่แอนจะทำให้ตัวเธอตกใจแล้วก็รู้สึกผิดแค่ไหน แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนความตั้งใจของเธอนะ ยังไงเธอก็ยังอยากจะลาออกอยู่ดี เพราะว่านอกจากเรื่องของพี่แอนแล้วตัวเธอเองก็เบื่อกับงานที่นี่มาสักพักแล้วเหมือนกัน ซึ่งพอแจ้งหัวหน้าไปหัวหน้าเขาก็ request กลับมานะว่าขอให้อยู่ต่อก่อนได้ไหม เพราะว่าตอนนี้คนกะดึกเนี่ยมันขาดหนักมากๆ ยิ่งพี่แอนเพิ่งจะเสียไปอีก หัวหน้าเขาคงจะหาคนมาแทนไม่ทันแน่ๆ ซึ่งคุณมินเองเธอก็ไม่ได้สนใจเหตุผลอะไรของหัวหน้าเขาหรอกนะครับ เธออยากจะลาออกอยู่ดี เธอก็เลยยืนยันคำเดิมไป ท้ายที่สุดหัวหน้าเขาก็ต้องยอมนะ และหัวหน้าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะรีบรับคนใหม่มา ส่วนช่วงที่คุณมินยังอยู่เนี่ย ถ้ามีคนใหม่แล้วก็ให้คุณมินช่วยถ่ายงานให้คนใหม่ก่อนไป คุณมินในตอนนั้นเธอตอบรับนะครับ แล้วก็พยักหน้ารับงานไป เธอคิดในใจว่าขอให้มันจบลงเร็วๆแล้วกัน จบลงแบบไม่มีปัญหาตามมา ซึ่งในเรื่องงานเนี่ยมันก็เหมือนจะจบลงครับ เพียงแต่ว่าเรื่องของพี่แอนมันไม่ได้จบลงตามนั้นนะสิ ในวันรุ่งขึ้นมันเป็นวันเสาร์ที่คุณมินเธอหยุดงานนะครับ ตัวเธอก็นัดกับเพื่อนที่ทำงานเพื่อที่จะไปงานศพของพี่แอนพร้อมกัน ในเย็นวันนั้นตอนที่เดินเข้าศาลาวัด บรรยากาศโดยรอบเนี่ยมันดูเย็นๆวังเวงแบบแปลกๆ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวเธอคิดมากไปเองก็ได้ เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พอถึงหน้าศพ ตัวเธอก็จุดธูปไหว้ขอขมาพี่แอนในใจ ขอโทษที่ตัวเธอเองเคยพูดไม่ดีด้วย แล้วก็ขอโทษที่เคยทะเลาะกัน ช่วงเวลาหลังจากนั้นมันปกติดีนะครับ จนกระทั่งถึงเวลากรวดน้ำ ตัวเธอเองก้มหน้าลงแล้วก็มองน้ำในขันที่มันไหลลงพื้นอย่างช้าๆ ตั้งใจอุทิศส่วนกุศลให้พี่แอน แต่ในระหว่างนั้นตัวคุณมินเธอดันรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ที่โลงศพ โลงศพเนี่ยมันอยู่ด้านซ้ายมือของเธอนะ คุณผู้ฟังคิดแบบนี้ เหมือนเห็นที่หางตา ประมาณนั้นเลย เหมือนกับว่าเวลาเราเห็นอะไรที่หางตาแล้วมันจะต้องหันไปดูโดยอัตโนมัติ คุณมินในครั้งนั้นก็เหมือนกัน เธอเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็หันไปมองทางหางตาอย่างช้าๆ ซึ่งไอ้สิ่งที่เธอเห็นมันก็ทำให้เธอขนลุกไปทั้งตัว เธอเห็นพี่แอนกำลังนั่งพับเพียบอยู่ใกล้ๆโลงตัวเอง พี่แอนเธอใส่ชุดเดิม ชุดเดียวกันกับที่คุณมินเห็นที่ทำงานทุกๆวัน ใบหน้าของพี่เขาดูซีดๆ ตาดำคล้ำเหมือนกับคนอดนอน และที่ผิวตามร่างกายของพี่เขาก็มีรอยช้ำเขียวๆ เหมือนกับไปโดนอะไรหนักๆทุบมา ภาพพี่แอนที่คุณมินเห็นคือพี่เขานั่งก้มหน้าแล้วก็พนมมืออยู่นิ่งๆเหมือนกับผู้ร่วมพิธีทุกคนทั่วไป พอคุณมินเธอเห็นแบบนั้นเธอก็หันหน้าหนีแล้วก็หลับตาปี พยายามไม่มองไปอีกแล้วก็ไม่กล้าลืมตาด้วย ตอนนั้นเนี่ยขนแขนมันลุกไปทั้งตัว เธอหลับตาแน่นจนกระทั่งพระท่านสวดเสร็จ พอลืมตาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ภาพของพี่แอนที่ข้างโลงตัวเองก็หายไปแล้ว และตั้งแต่วันที่กลับมาจากงานศพนะครับคุณมินเธอก็เริ่มรู้สึกว่าออฟฟิศที่เธอทำงานกะดึกมันก็เริ่มเงียบกว่าปกติ มันไม่ได้เงียบแบบเป็นปกติของกะกลางคืนนะครับคือมันเป็นบรรยากาศที่เงียบแบบดูอึดอัด เหมือนต่างคนต่างระแวงอะไรกันสักอย่างอะไรทำนองนั้น แล้วไอ้เรื่องราวแปลกๆมันก็เกิดขึ้นในคืนนึง ในขณะที่คุณมินเธอกำลังนั่งทำงานอยู่เงียบๆตัวเธอเองก็ได้ยินเสียงตี๊ด มันเป็นเสียงตี๊ดของการเปิด power คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง พอเธอหันไปมองเธอก็เห็นหน้าจอของคอมเก่าพี่แอนถูกเปิดขึ้นมา ทั้งๆที่โต๊ะทำงานของพี่แอนเนี่ยไม่มีใครนั่งอยู่ด้วย แต่ในคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นก็ไม่ได้ถูกเปิดใช้งานมานานหลายวัน ตั้งแต่วันที่พี่แอนแกเสีย พอเห็นแบบนั้นครับตัวคุณมินเองก็รีบลุกขึ้นไปปิดหน้าจอแต่พอกดปิด จอมันดันเปิดขึ้นมาเองอีกครั้งหนึ่ง รอบนี้เนี่ยพอจอเปิดขึ้นมาหน้าต่างโปรแกรมมันก็เปิดทำงานค้างเอาไว้เหมือนกับว่ามันมีใครบางคนเพิ่งจะใช้โปรแกรมในคอมพิวเตอร์ก่อนหน้านี้ ตัวเธอเองพยายามบอกตัวเองนะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าระบบของเครื่องรวนหรือเปล่า แต่ในใจลึกๆคุณมินเธอก็รู้แหละว่ามันไม่น่าใช่หรอก ในวันต่อมาครับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเขาก็พูดขึ้นมาลอยๆว่าเอกสารที่วางอยู่บนโต๊ะพี่แอนเนี่ยมันถูกจัดเรียงใหม่ ทั้งๆที่ทุกคนในห้องทำงานเขารู้นะว่าตั้งแต่พี่แอนเสียไปมันไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับโต๊ะทำงานของแกเลย และไม่อีกกี่วันต่อมามันมีเพื่อนอีกคนนึงเดินออกมาจากห้องน้ำตอนทำงานเข้ากะตอนตีสอง เพื่อนเขาเห็นหลังของคนแวบๆเดินเข้าไปในห้องเก็บของ เหมือนกับคนเดินเข้าไปในห้องไวๆอะไรทำนองนั้น พอเห็นแบบนั้นครับเพื่อนเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นคุณมินหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพื่อนคนอื่นหรือเปล่า พนักงานคนนั้นเขาตั้งใจเดินเข้าไปทัก แล้วก็เห็นชัดๆจากด้านหลังว่านั่นมันคือหลังของพี่แอน พนักงานคนนั้นครับเขาตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก ค่อยๆเดินถอยหลังกลับมาที่โต๊ะทำงาน ก่อนที่เขาจะนั่งนิ่งเงียบ แล้วก็มาเล่าเรื่องให้เพื่อนที่ทำงานฟังในวันหลัง ซึ่งในสิ่งที่คุณมินเธอบอกว่ามันน่าขนลุกที่สุดมันอยู่ตรงนี้เธอบอกว่าในวันหนึ่ง ในขณะที่ทุกคนในห้องทำงานกำลังนั่งทำงานกันอยู่เงียบๆจู่ๆมันดันมีเสียงแป้นพิมพ์ดังขึ้นมาเบาๆจากโต๊ะของพี่แอน ทุกคนในห้องเนี่ยเงยหน้าขึ้นมามองพร้อมกันและทุกคนก็ต่างรู้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนต่างพยักหน้าให้กันโดยที่ไม่มีใครพูดอะไรออกมา โดยที่คุณมินเองเธอก็แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินนะก่อนที่จะทำงานของตัวเองต่อไป คือจู่ๆแป้นพิมพ์มันดังขึ้นมาเหมือนมีคนกำลังพิมพ์ทั้งๆที่โต๊ะทำงานของพี่แอนตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีใครนั่งเลย ซึ่งหลังจากนั้นพอทุกคนไม่ใส่ใจ ไอ้เสียงแป้นพิมพ์มันก็เงียบหายไปเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านี้มาก่อน และเรื่องหลอนๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่กับคุณมินแล้วก็เพื่อนที่อยู่กะดึกเท่านั้นนะ ตอนนั้นทางหัวหน้าเขารับพนักงานใหม่เข้ามาแล้วเนี่ยครับน้องเขาชื่อว่าคุณฝ้าย ซึ่งคุณฝ้ายเองก็เจอด้วยเหมือนกัน ในคืนนั้นหลังจากพักเบรกคุณฝ้ายก็เดินมาหาทุกคนที่แผนกแล้วก็ทำหน้าตึงๆมาเลยเหมือนกับว่าคุณฝ้ายเธอกำลังคิดอะไรอยู่ คุณมินที่เป็นพี่เลี้ยงเธอพอเห็นแบบนั้นก็ถามนะและคุณฝ้ายเธอก็เล่าให้ฟัง ว่าในตอนที่เธอเดินเข้าไปหยิบของในห้องเก็บของ เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินนำเข้าไปก่อนหน้า คุณฝ้ายเธอคิดว่าน่าจะเป็นพี่คนไหนสักคนที่มาทำงานกะดึกเหมือนกันเธอก็เลยไม่ได้คิดอะไรเดินตรงตามเข้าไป ตั้งใจจะไปถามเรื่องงานเนี่ยแหละ แต่พี่คนนั้นเขากลับมองหน้าคุณฝ้ายแล้วก็ไม่ยอมพูดอะไรแล้วก็เดินกระแทกไหล่คุณฝ้ายสวนออกมาจากนอกห้องเก็บของ คุณฝ้ายก็เลยมาถามคุณมินเนี่ยแหละว่าพี่คนนั้นเขาเป็นใครเพราะว่าตัวเธอเองไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ซึ่งคุณฝ้ายเธอก็อธิบายลักษณะที่เห็นให้คุณมินฟังนะ เธอบอกว่าพี่คนนั้นใส่เสื้อฟอร์มบริษัทเหมือนกับพวกเราทุกคนเนี่ยแหละไว้ผมยาวแล้วก็รวบผมไว้ที่ด้านหลังพี่เขาย้อมผมสีน้ำตาลอ่อนๆหน้าดุหน่อยๆ ซึ่งในตอนนั้นที่คุณมินแล้วก็เพื่อนร่วมงานได้ฟังทุกคนรู้ครับว่าลักษณะแบบที่คุณฝ้ายบอกเนี่ยนั่นคือพี่แอนแน่นอน แต่ทุกคนไม่อยากให้คุณฝ้ายตกใจกลัวเพราะว่าเป็นพนักงานใหม่ กลัวจะทำงานร่วมกันไม่ได้ทุกคนก็เลยตัดสินใจไม่ได้เล่าเรื่องพี่แอนให้กับคุณฝ้ายฟัง โดยหลังจากนั้นพอผ่านไปอีกไม่กี่วันมันก็เกิดเรื่องอีกขึ้นจนได้ และคราวนี้เนี่ยหนักกว่าครั้งก่อนอีก ในวันนั้นคุณมินเธอลุกเข้าไปเข้าห้องน้ำนะครับโดยที่คุณฝ้ายกับเพื่อนร่วมงานอีก 2-3 คนก็นั่งทำงานตามปกติ แต่พอคุณมินเธอเดินกลับออกมาจากห้องน้ำยังไม่ทันถึงโต๊ะเลยตัวเธอเองก็ได้ยินเสียงกรี๊ดดังลั่นไปทั่วแผนก เธอเองรีบวิ่งเข้าไปดูแล้วก็เห็นคุณฝ้ายตัวสั่นหน้าซีด นั่งร้องไห้กองอยู่กับพื้นซึ่งเพื่อนอีก2คนเขาก็พยายามประคองน้องเอาไว้อะนะแต่น้องเขาก็ตัวสั่นไม่หยุดเลย ในตอนนั้นคุณฝ้ายเอาแต่ร้องไห้แล้วก็พูดซ้ำๆว่าผีหลอกผีหลอก น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว จนกระทั่งตัวคุณมินเองที่ได้ยินก็ยังรู้สึกขนลุก เธอรีบวิ่งเข้าไปดูแต่ก็ยังไม่ทันจะได้ถามอะไรคุณฝ้ายไป เพื่อนร่วมงานที่อยู่ใกล้ๆก็เหลือบมามองกันแบบรู้กันดีอยู่แล้วว่าสิ่งที่คุณฝ้ายเห็นต้องคือพี่แอนแน่ๆแต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรออกมานะ ทุกคนทำเป็นเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะถ้าพูดไปน้องเขาจะยิ่งกลัวหนักยิ่งกว่าเดิม หัวหน้าคงเห็นท่าไม่ดีแหละมั้งครับ หัวหน้าก็เลยให้คุณฝ้ายหยุดงานก่อน และตั้งแต่วันนั้นคุณฝ้ายก็ไม่ได้พูดอะไรอีกเลยนะหลังจากกลับบ้านไป พอวันต่อมาคุณฝ้ายเธอก็โทรมาแจ้งลาออกกับหัวหน้า โดยที่ตัวเธอไม่ยอมเข้ามาเซ็นเอกสารที่ออฟฟิศอีกเลยด้วย และเรื่องน่าแปลกก็คือมันจะมีเพื่อนของคุณมินคนหนึ่งที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นรุ่นพี่ของคุณฝ้ายที่แนะนำให้คุณฝ้ายมาสมัครงานนี้ เพื่อนคุณมินคนนี้ครับเขาอยู่คนละกะกันใช่ไหมคุณมินเองเธอก็ถือโอกาสโทรไปถาม ว่าไอ้กะกลางวันเนี่ยปกติกันดีอยู่หรือเปล่า มีใครเจอเรื่องอะไรแปลกๆที่ออฟฟิศไหม เพราะว่าสถานที่ทำงานของพนักงานทุกกะมันคือห้องทำงานเดียวกันนะครับ แค่เวียนกันไปเวียนกันมาเฉยๆโต๊ะทำงานแทบจะเป็นโต๊ะเดียวกันยกเว้นโต๊ะทำงานของพี่แอนคนเดียว ซึ่งเพื่อนคุณมินเธอก็บอกนะครับว่าเหตุการณ์ทุกอย่างปกติดี ไม่มีใครเจออะไรแปลกๆเลย และจากคำตอบของเพื่อนนี้เนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้คุณมินรู้ว่ามันเหมือนกับว่าพี่แอนแกเลือกจะอยู่หรือว่าเลือกแสดงปาฏิหาริย์อะไรของแกเฉพาะกะกลางคืนเท่านั้น หลังจากนั้นพอเวลาผ่านไป เพื่อนร่วมงานคนนี้ของคุณมินเนี่ยที่อยู่คนละกะกันเขาก็โทรมาเล่าให้คุณมินฟัง ว่าการที่น้องฝ้ายเธอลาออกเธอเจออะไรบ้างในวันนั้น เธอบอกว่าเธอนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะนะแล้วก็เป็นโต๊ะทำงานเก่าของพี่แอนทุกอย่างมันปกติดีน้องพิมพ์งานไปตามปกติเลย จนกระทั่งน้องเหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินตรงเข้ามาที่โต๊ะ เธอจำได้ว่าผู้หญิงคนนี้คือคนเดียวกันกับที่เจอในห้องเก็บของเมื่อวันก่อน ผู้หญิงคนนั้นครับเธอเดินมาหยุดตรงหน้าโต๊ะทำงานของคุณฝ้าย สายตาของเธอจ้องมองนิ่งเหมือนกับว่าเธอไม่พอใจ จนกระทั่งคุณฝ้ายเองเธอรู้สึกแปลกๆเธอเองก็รีบขอโทษแล้วก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้ เพราะว่าคิดว่าอาจจะเป็นพนักงานคนเก่าคนแก่ที่เคยนั่งทำงานที่โต๊ะนี้มาก่อนแน่เลย ซึ่งสิ่งที่ทำให้คุณฝ้ายขนลุกก็คือผู้หญิงคนที่ว่านี้เนี่ยรีบนั่งลงที่เก้าอี้ตัวนั้นทันทีที่น้องลุกขึ้น เหมือนกับว่ามันเป็นที่ของเธอจริงๆ คุณฝ้ายในตอนนั้นเธอรู้สึกไม่สบายใจนะครับเธอก็เลยลองถามไปว่าพี่เป็นใครกัน ทำไมหนูไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาพี่เลยเป็นพนักงานกะเช้าหรือเปล่าคะ คือถามไปด้วยความสุภาพนะครับเพียงแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ตอบอะไรคุณฝ้ายกลับมา เธอนั่งอยู่หน้าโต๊ะทำงานแล้วก็นั่งหันหลังให้นั่งนิ่งอยู่แบบนั้นแต่แล้วจู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็ตอบว่าพี่ชื่อแอน แล้วก็เป็นพนักงานกะกลางคืนเนี่ยแหละ ซึ่งในการพูดอย่างเดียวของพี่แอนมันไม่น่าขนลุกนะครับที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ พี่เขาพูดทั้งๆที่พี่เขากำลังนั่งหันหลังให้คุณฝ้ายอยู่ โดยที่ไม่นานหลังจากนั้นพี่เขาก็ค่อยๆหันหน้ามาหาคุณฝ้ายโดยที่การหันหน้ามามองคุณฝ้ายของพี่เขาเขาหันมาแบบหันมาทั้งหัวเลย ซึ่งคุณฝ้ายเองที่เห็นภาพนั้นเธอก็ร้องกรี๊ดจนสุดเสียง จนกระทั่งพี่ๆในห้องทำงานคนอื่นวิ่งเข้ามาดู แต่เมื่อทุกคนมาถึง พี่แอนเธอก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วมันเลยเป็นเหตุผลไงครับที่ทำให้คุณฝ้ายเธอแจ้งลาออกทันทีทั้งๆที่ตัวเธอเองเพิ่งมาเริ่มงานใหม่ได้ไม่ถึง2อาทิตย์เลยด้วยซ้ำ โดยหลังจากเหตุการณ์นี้ของคุณฝ้ายนะข่าวลือเกี่ยวกับวิญญาณของพี่แอนก็กระจายไปทั่ว รวมถึงพนักงานที่ทำงานกะเช้ากับกะบ่ายด้วย ไอเหตุการณ์หลอนๆเล็กๆน้อยๆมันเกิดขึ้นจนเป็นเรื่องชินตา อย่างเช่นพวกเสียงแป้นพิมพ์เสียงลากเก้าอี้แต่ที่หนักๆเลยก็คือมันมีคนเห็นพี่แอนเดินอยู่ในห้องเก็บของบางคนก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของพี่แอนเป็นเสียงร้องไห้แผ่วๆตอนตีสองแต่พอเดินไปดูต้นเสียงมันดันกลับดังมาจากโต๊ะทำงานเก่าของพี่แอนซะอย่างนั้น ไอ้ความเฮี้ยนของพี่แอนเนี่ยมันทำให้พนักงานกะดึกที่เหลืออยู่ทนแทบไม่ไหวทุกคนเริ่มทยอยแจ้งลาออกหรือไม่ก็ขอเปลี่ยนกะ ซึ่งไอ้งานกะดึกเนี่ยมันเป็นงานที่หาคนทำยากนะครับท้ายที่สุดบริษัทก็เลยเลือกที่จะบังคับเอาคือบังคับให้พนักงานที่ทำงานกะเช้ากับกะบ่ายเนี่ยเวียนกันทำงานเวียนกันทำงานไปบ่ายบ้างไปดึกบ้างไปเช้าบ้างวนกันไปวนกันมาอยู่แบบนี้มันก็เลยทำให้พนักงานไม่มีทางเลือก ซึ่งในช่วง30วันสุดท้ายที่คุณมินเธอทำงานอยู่นะเธอบอกผมว่าบรรยากาศในการทำงานกะดึกมันมีแต่ความหวาดระแวงทุกคนทำงานกันไปแบบไม่รู้ว่าคืนไหนจะเป็นคืนของตัวเองที่เจอผีพี่แอนไม่มีใครกล้านั่งทำงานเงียบๆเลยครับ บางคนก็นั่งไปเปิดเพลงฟังไป ทั้งที่ตัวเขาเองเป็นคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละคือก็ต้องบังคับให้ลูกค้าฟังเสียงเพลงไปด้วยไม่งั้นพนักงานทำงานไม่ได้ครับ หรือแม้แต่การไปเข้าห้องน้ำนะหลังจากช่วงนั้นเวลาใครจะไปเข้าห้องน้ำคนหนึ่งทุกคนต้องปิดไมค์หมดแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำพร้อมกันทั้งห้องเลยจนกระทั่งครบ30วันที่คุณมินทลาออกตัวเธอเองก็กดออกจากไลน์กลุ่มบริษัททุกกลุ่มแล้วก็ไม่เคยติดต่อกับเพื่อนที่นั่นอีกเลย จนทุกวันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่ายังมีคนเจอผีพี่แอนอยู่ที่ห้องทำงานหรือเปล่า เรื่องราวนี้ของคุณมินนะครับคุณผู้ฟัง ถ้าถามผมนะผมคิดว่าบางทีนะคุณผู้ฟัง คุณแอนเนี่ยการเสียชีวิตของเธอมันอาจจะทำให้เธอไม่ทันตั้งตัวหรือเปล่า คือเธอเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตในตอนข้ามถนนอะไรทำนองนั้นครับเหมือนตุยกระทันหัน จิตก็ยังไม่รู้เลยมั้งว่าตัวเธอเองได้เสียชีวิตไปแล้ว ดวงวิญญาณของเธอก็เลยกลับมาวนเวียนในสิ่งที่เธอเจออยู่ทุกๆวันนั่นก็คือการทำงานที่ออฟฟิศของเธอ วิญญาณของเธอก็เลยมาสิงอยู่ที่นั่น ถ้าถามผมว่าคุณแอนเธอจะรู้ตัวเมื่อไหร่หรือว่าต้องอยู่ตรงนั้นอีกนานแค่ไหน ตัวผมเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าให้ผมเดาผมคิดว่าต้องมีสักวันแหละที่คุณแอนเธอรู้ตัวว่าเธอจากโลกใบนี้ไปแล้ว พอจากไปแล้วมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เธอจะต้องมาทำงานที่นั่นอีก วิญญาณของเธอก็น่าจะไปสู่สุคติละมั้ง ตรงจุดนี้ผมคาดเดาเอาเองนะไม่ได้มีเหตุผลอะไรมารองรับ คุณผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยแล้วกันนะครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณมินตัวคุณเองคิดว่าการที่คุณแอนวนเวียนอยู่ที่ทำงานแบบนั้นมันเป็นเพราะว่าเธอยังไม่รู้ตัวหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ